สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเพชรคฑาวุธดันเรตติ้งพุ่งทำดวลเพลงชิงทุนยืนหนึ่งรายการดวลเพลงชิงทุนทำให้เพชรคฑาวุธกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงจำนวนมากและงานต่อเนื่องครับควบคู่กับการแข่งขันโดยวันก่อนเพชรคฑาวุธได้จัดงานมีตติ้งครั้งแรกซึ่งได้รับการตอบรับแบบถล่มทลายจากแฟนๆล่าสุดเพจเคว้งรีโมทนะครับได้เผยเรตติ้งในช่วงเวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องวันทำเรตติ้งสูงสุดรายการดวลเพลงชิงทุน สี่จุดสองหนึ่งแปด เพื่อแม่แพ้บ่ได้ สี่จุดเก้าสี่แปด ล่าสุดเพชรคฑาวุธนะครับก็สามารถคว้าแชมป์ไปแล้วถึง สี่สิบห้า สมัยด้วยกันโดยเพจรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งแชมป์สมัยที่ สี่สิบห้า ของเพชร แฮชแท็กเพชรบุรีหนุ่มหัวใจเพชรที่ขอกลับมาทำตามฝันให้สำเร็จเพื่อคุณย่าอันเป็นที่รักวันนี้ขอหาทุนไปสร้างบ้านให้คุณย่าสะสมเงินทุนไป หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทรอติดตามให้กำลังใจกับหนุ่มหัวใจเพชรคนนี้กันต่อวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา แฮชแท็กดวลเพลงชิงทุน แฮชแท็กช่องวัน สามสิบเอ็ด จากนั้นนะครับเพชรคฑาวุธเองก็ได้เข้ามาแชร์ข้อความดังกล่าวไปที่หน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าขอบพระคุณทุกๆกำลังใจของวันนี้มากๆนะครับที่ทุกๆท่านมอบให้น้องเพชรสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆรอบเลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับน้องเพชรต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้น้องเพชรเป็นแชมป์ สี่สิบห้า สมัยเทียบเท่าพี่นนท์ก็จริงแต่ความจริงน้องเพชรก็ยังคือนักร้องประกวดคนหนึ่งอยู่ดีนะครับน้องเพชรบอกทุกๆคนทุกๆที่น้องเพชรไม่เคยบอกว่าน้องเพชรเป็นศิลปินนะครับน้องเพชรไม่สามารถไปเทียบเท่ากับพี่นนท์น้องแอมหรือพี่ๆหลายๆคนที่เป็นศิลปินไปแล้วจากรายการนี้ได้นะครับทุกๆคนคือศิลปินไปแล้วน้องเพชรยังคือนักร้องประกวดและน้องเพชรก็จะเต็มที่กับการประกวดแบบนี้ต่อไปจนกว่าวันสุดท้ายของการทำหน้าที่ของน้องเพชรจะจบหรือหยุดลงนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆครับจนทำให้แม่ๆแฟนคลับนะครับเข้ามาคอมเมนต์ในใต้โพสต์ใต้แชร์ดังกล่าวจำนวนมากอาทิยินดีด้วยครับแค่น้องเพชรทำทุกๆอย่างให้ดีที่สุดในทุกๆวันก็สุดยอดแล้วครับสักวันหนึ่งน้องเพชรก็จะได้เป็นศิลปินอย่างที่น้องเพชรตั้งใจครับอีกข้อความนะครับบอกว่าเก่งมากน้องเพชรน้องมีอนาคตที่สดใสพี่ชอบเสียงและบุคลิกในการร้องเพลงของน้องมากๆขอให้น้องดังทั่วฟ้าแบบสุดๆเลยนะครับสู้ๆครับอีกข้อความนะครับบอกว่าสู้ๆครับน้องเพชรก็พร้อมที่จะเป็นนักร้องและดาราเราไม่ได้ด้อยกว่าใครก็เราประกวดยังไม่จบถ้าจบแกรมมี่อาจให้โอกาสหนูก็ได้แม่เป็นกำลังใจให้ค่ะอีกข้อความนะครับบอกว่าน้องเพชรร้องเพลงได้เพราะมากยินดีกับแชมป์สมัยที่ สี่สิบห้า เก่งมากๆต่อไปน้องเพชรก็ได้เป็นศิลปินแน่นอนค่ะเสียงดีอย่างนี้ไม่พลาดอยู่แล้วอีกข้อความนะครับบอกว่ายินดีกับน้องเพชรแชมป์ สี่สิบห้า สมัยก้าวต่อไปท้าทายตัวเองถึงความใฝ่ฝันให้สุดๆนะคะติดตามเชียร์เชียร์เด็กดีหนุ่มหล่อร้องเพลงไพเราะค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อความนะครับที่แฟนคลับนั้นได้ส่งกำลังใจให้กับเพชรคฑาวุธนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ